จริงๆแล้วหนูไม่เคยเก็บเอาอดีตร้ายๆมาคิดให้ฟุ้งซ่านเลยแต่ทำไมบางครั้งพอไปเห็นรับรู้อดีตหรือแม้กระทั่งดูละคร อ่านนวนิยายที่มันคล้ายๆปมอดีตที่เจ็บปวดมันกลับทำให้รู้สึกอ่อนไหวง่ายดายเหลือเกิน รู้สึกเสียใจหดหู่ไปสักพักหนึ่งทั้งๆที่ลึกๆไม่ได้คิดแค้นอะไรใครเลย ซึ่งอาการที่คิดมากหดหู่หรือยึดติดกับอดีตแบบนี้อยากถามว่ามันเป็นกิเลสชนิดที่ทำให้อ่อนแอไม่ก้าวหน้าในการฝึกจิตฝึกใจให้สูงหรือไม่ก้าวหน้าทางธรรมหรือเปล่าคะเอาคำถามนี้ก่อนนะ ตรงที่ว่าเราไปเจออะไรแล้วมันหวนคิดถึงอดีตนั่นคือธรรมชาติของจิตนะ ถ้าอธิบายตามคำศัพท์ของธรรมก็คือว่านะตามธรรมะนะ ท่านก็บอกไว้ว่า เวลาที่เราถูกอะไรกระทบเนี่ยนะมันจะทำให้เกิดความสำคัญมั่นหมายขึ้นมาหรือจำได้หมายรู้ขึ้นมาว่าอะไรเป็นอะไรยกตัวอย่างเช่นนะถ้าเราเห็นรูปวงกลมนะเราก็จะ ไปเทียบเคียงกับวงกลมที่เราเคยรับรู้ไว้นะแล้วก็สามารถที่จะบอกได้เลยว่าอย่างนี้เรียกว่ากลม ไม่ว่าจะเป็นกลมแบบดวงอาทิตย์กลมแบบลูกบอลลูกโบลิ่ง ลูกสนุกเกอร์หรือว่าที่มีคนเอา สีมาระบายไว้เป็นจุดๆอย่างนี้นะเราก็จะเกิดความจำได้หมายรู้ขึ้นมาว่าอย่างนี้เขาเรียกวงกลมแล้วก็จะจัดเข้าพวกเดียวกันหมดเลยไม่ว่าจะเป็นดวงอาทิตย์หรือว่าพระจันทร์หรือว่าลูกบอลนะมันกลมเหมือนกันหมดเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราเห็นอะไรอย่างหนึ่งนะแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะเตือนให้นึกถึงอีกอย่างหนึ่งได้ยกตัวอย่างเช่นนะคนมักจะพูดว่าวันนี้พระจันทร์กลมยังกล้าลูกบอลนะ คือพอเล่นบอลบ่อยๆนะแทงบอลบ่อยๆเนี่ยมันจิตใจมันฝักใฝ่นะพอเห็นอะไรที่กลมๆมันนึกถึงลูกบอลได้อันนี้คือตัวอย่างนะที่จะยกขึ้นมาง่ายๆว่า ความจำได้หมายรู้ในอดีตเนี่ยมีผลให้เกิดการระลึกถึงขึ้นมาได้อย่างไร ยิ่งถ้าหากว่า เราเคยมีเรื่องกับใครนะมี เหตุการณ์อันเป็นปมฝังใจไว้กับใครนะครับพอไปเห็นข้าวของหรือว่า แม้กระทั่งได้ยินสมมติว่าชื่ออ้ำอย่างเงี้ยนะ คนของเราชื่ออ้ำแล้วเราไปได้ยิน ดาราชื่ออ้ำหรือว่าไปได้ยินเพื่อนของเพื่อนชื่ออ้ำเนี่ยเราก็อาจจะมีใจหวนประวัติไปนึกถึงคนชื่ออ้ำที่เคยมีเรื่องมีราวกับเราก็ได้นี่คือตัวอย่างนะว่าความจำได้หมายรู้มันปรุงแต่งจิตของเราได้อย่างไรเพราะฉะนั้นไม่แปลกถ้าหากว่าเราไปเจออะไรที่เตือนให้ระลึกถึงคนของเราแล้วจะเกิดความหวั่นไหวเกิดไอ้ความ รู้สึกนึกคิดในแบบที่มันเกิดขึ้นเป็นครั้งสุดท้ายตอนอยู่กับเขาหรือเจอเขานะ นี่ถามว่า ไออารมณ์แบบนี้เนี่ยมันทำให้เกิดความไม่ก้าวหน้าในการเจริญสติหรือเปล่าในการฝึกจิตที่มันจะต้องการความเข้มแข็งนะไม่ควรจะอ่อนไหวอะไรต่างๆมันไม่เกี่ยวหรอกนะว่าเรามีปมฝังใจแค่ไหน นะเราไม่ได้มองกันตรงที่ว่า เวลาไปกระทบกับอะไรแล้วเกิดความรู้สึกยังไงนั่นเป็นเครื่องขวางหรือเปล่าไม่ใช่นะ ยิ่งบางคนเนี่ยมีอดีตเยอะๆมีปมฝังใจแน่นๆนะหรือว่ากระทั่งมีอะไรที่โหดๆนะอยู่ในใจอยู่เหมือนกับมีความฟุ้งซ่านเหมือนกับมีความกระวนกระวายเนี่ยนะตัวนี้ถ้าหากว่ามองเป็นก็เอามาใช้เป็นอุปกรณ์ฝึกเจริญสติยังได้เลยนะประเด็นอยู่ตรงนี้ตรงที่ว่า มันเกิดขึ้นเมื่อไหร่เรามีท่าทีที่จะรู้มัน แค่ไหนนะถ้าหากว่าเรามีความเคยชิน อยู่อย่างหนึ่งที่จะรู้มันนะ ไม่ว่าจะ สมมติว่าน้องออยอาจจะเคยชินที่จะรับรู้มันในแบบที่เศร้าสร้อย นะแล้วก็ไม่รู้จะจัดการยังไงถูกกี่ครั้งกี่หนที่มันเกิดขึ้นมันก็จะ เคยชินกับความรู้สึกเศร้าสร้อยแบบนั้นไปเรื่อยๆนะเกิดกระทบอะไรให้ระลึกถึงเขาเมื่อไหร่นะมันก็มีอาการเศร้าสร้อยเป็นปฏิกิริยาโต้ตอบออกมาทันทีนี่คือท่าทีที่เรามีกับอารมณ์กระทบชนิดนี้แต่ถ้าหากว่าเราปลูกฝังความเคยชินอย่างใหม่เมื่อมีอะไรเข้ามากระทบแล้วเกิดความหวั่นไหวมันรู้สึกเซนซิทีฟขึ้นมามันรู้สึกว่าไป จิตเนี่ยโดนขุดคุ้ยเอาอดีตตั้งแต่เมื่อการไหนพศใดมาก็ไม่ทราบนะโถมเข้ามาเนี่ยแล้ว เรา มีสติ ที่จะระลึกว่าสิ่งนั้นนะมันเป็นเพียงเครื่องกระทบใจ แล้วเกิดปฏิกิริยาทางใจขึ้นมาเป็นความเศร้า เนี่ยแล้วเห็นว่าความเศร้าตรงนี้เนี่ยมันไม่ได้มีตัวตน มันไม่ได้มีไอ้ความเป็นตัวเราที่ยั่งยืนอยู่ในนี้นะในกายนี้ในใจนี้แต่มันเกิดขึ้นเฉพาะเมื่อมีอะไรมากระทบ ถ้าเรามีสติระลึกได้แค่นี้นะ ตัวสติ ที่สร้างขึ้นมาเนี่ยนะมันจะค่อยๆสั่งสมเป็นความเคยชินใหม่ ไอ้นี่มันเกิดขึ้นเพราะมีกระทบไม่ใช่ว่ามันเป็นตัวเราไม่ใช่ว่ามีความทรงจำชนิดนี้ฝังตายอยู่เลยนะ ตายตัวอยู่เลยไม่ใช่มันเกิดขึ้นเฉพาะเมื่อมีกระทบให้เกิดความระลึกได้ ระลึกถึงหวนระลึกถึงขึ้นมา แล้วก็จะสามารถเห็นว่าความไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนของเราที่เกิดขึ้นชั่วคราวนั้นน่ะนะเดี๋ยวเดียวมันก็หายไปถ้าหากว่าเราไม่ ไปพยายามที่จะขุดคุยด้วยตัวเองตามหลังมาคือกระทบปุ๊บนะเกิดปฏิกิริยาเป็นความเศร้าปั๊บอันนั้นเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องที่ห้ามไม่ได้แต่สิ่งที่เราจะจัดการได้ก็คืออย่าไปคิดต่ออย่าไปพยายามที่จะใส่ใจเข้าไป นะแล้วก็หมกมุ่นอยู่กับอาการที่เคยชินแบบเดิมๆว่าทำไมนะอย่างนั้นทำไมไม่เป็นอย่างนี้ทำไมเขาอย่างนู้นนะอะไรต่างๆนานาก่อนที่จะเกิดปฏิกิริยาลูกโซ่ทางอารมณ์แบบนั้นให้ตัดตอนซะด้วยสติเห็นว่ามันเป็นแค่สิ่งที่ก่อตัวขึ้นมาชั่วขณะที่เกิด อะไรมากระทบหูกระทบตาให้ระลึกถึงแล้วถ้าเรามีสติรู้มันเฉยๆมันก็หายไปเองนะ นี่แหละความเคยชินแบบนี้แหละที่จะทำให้เราเจริญก้าวหน้า นะ